ก็ไม่เป็นไรครับก็เอาเป็นว่าคุณปรินาก็เต็มที่กับผมเลยครับไม่เป็นไรครับถ้าสมมุติว่าสสราชบุรีไม่มีใครลงไม่แน่นะครับ อีกสักพักนึงเดี๋ยวผมช่วยก็ได้ครับ
ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะอย่างกรณีของน้ำเนี่ยใครเป็นคนที่ยื่นฟ้องน้ำอะคะ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีครับมอบอำนาจให้กับเลขานะครับไปฟ้องแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเมื่อขึ้นศาลแล้วสุดท้ายเลยอ่ะท่านนายกก็ต้องมาสักครั้งหนึ่งถูกไหมฮะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดที่ให้เกียรติมิสแกรนด์มากนะครับนายกรัฐมนตรีฟ้องมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับผมขอบคุณนะครับที่มีโอกาสแบบนี้ครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องผู้ว่าเมื่อวานที่ในไลฟ์เราพูดบอกประกาศว่าจะไม่เลือก
ตกลงน้องฟังเรื่องการเมืองกันหน่อยนะ ครับคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เลือกมันเป็นสิทธิ์ของผมถูกไหมฮะเพราะผมจัด Miss Grand International เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลสักบาทเพราะ Miss Grand ไม่เคยใช้งบประมาณของรัฐบาลแต่ว่าเราพยายามช่วยทุกอย่างแล้วแล้วเราก็ต้องการเอาสาวงามเนี่ยจากทั่วโลกประมาณเกือบ80 ประเทศขณะที่มีโควิด -19 นะฮะแล้วเราก็ต้องการไปเยี่ยมกทมแล้วเราก็พยายามติดต่อก็นัดกันเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ไปเยี่ยม เราก็มีการถ่ายภาพโปรโมทกรุงเทพต่างๆเนี่ยปรากฏว่าท่านไม่มาโดยที่ท่านบอกว่าพอดีติดธุระประชุม แล้วก็ให้ผู้ช่วยมาเป็นผู้ช่วยตำแหน่งอะไรไม่ทราบ นะฮะซึ่งก็มาพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ไม่ดีอ่ะพูดตรงๆแล้วท่านไม่ให้เกียรติกับอาคันตุกะจากทั่วโลกแล้วเรามีการถ่ายทอดแล้วท่านไม่ได้ลงทุนสักบาทหนึ่งเนี่ยแล้วเราไม่ได้แจ้งวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะไปเราแจ้งมาเป็นเดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเป็นคนที่เห็นความสำคัญคือการรับปากเมื่อทำและเมื่อรับปากเราต้องทำแล้วก็หลายครั้งที่เราติดต่อยากมากนะครับแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าสักอย่างหนึ่งเป็นชีวิตที่ลำบากมากแล้วโปรโมทให้ฟรีแม้กระทั่งคลองโอ่งอ่างทุกอย่างที่ไปในกรุงเทพไม่เห็นเงาท่านและเชิญท่านมาวันสุดท้ายท่านก็ไม่มาเอาเป็นว่าท่านไม่มาเราก็ไม่เลือกท่านก็จบแค่นี้ครับ
พี่ณวัฒน์คิดยังไงคะกับเวทีของพี่ณวัฒน์ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
อ๋อคือจริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราเอาสิ่งต่างๆไปให้เนี่ยโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนถามว่าคุณยังไม่เอาอีกเหรอครับ ได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนมันง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เอานะครับก็ไม่เป็นไรครับผมอยากจะหาผู้ว่าที่เอาโอกาสนะครับแล้วก็เอาประโยชน์ให้กับประชาชนประเทศไทยให้มากที่สุดเท่านั้นเองครับนะฮะผมสัญญาครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองผมจะไม่เลือกคุณครับ
ชัดเจนค่ะบอสค่ะ
ขายงานวันนี้นิดนึงค่ะ